สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสตาร์นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ เอส พี Center Car ขงเบ้งนะครับผมนะวันนี้ผมมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะมานำเสนอแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ได้เครื่องดีเซลด้วยนะ ตัวนี้น่าเป็น Innova ตัว สองจุดแปด ตัว G นะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว Minor Change ของหลังปี สองพันสิบหก ขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้ สภาพคันนี้นะ สภาพสวยมากภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะ ได้เป็น สองจุดแปด G แล้วก็ได้เป็นเบาะ เจ็ด ที่นั่งนะครับผมเป็นเบาะ สาม แถวนะ เป็นเบาะผ้า เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดตัวรถกันครับผม มาครับเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยนะครับสำหรับ Innova ตัว สองจุดแปด G คันนี้นะ คันนี้ครับจะได้เป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับผมเป็นเครื่องเดียวกับพวก Toyota Fortuner Revo เลยนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นตัว G นะ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมเป็นตัวรองท็อปอ่าอ่าอย่างตัวนี้นะไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับผมไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะ สภาพสวยๆเลย แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกด้านข้างจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะ กระจังหน้านี่ครับจะเป็นสีดำตัดสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับแบรนด์โตโยต้านะเป็นอินโนวาตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็นล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานของทางโตโยต้านะสีบรอนซ์เงิน นะตัวล้อจะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะนี่ครับได้เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้ว ส่วนในตัวด้านข้างเนี่ยตัวนี้จะมีสเกิร์ตด้านหน้าและด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายด้วยก็คือเอาง่ายๆคือเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ กระจกมองข้างจะได้เป็นตัวครอบเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้นะ นะแล้วก็ที่มือจับทั้งสี่บานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นะใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ นี่คันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นพวก Fortuner หรืออะไรประมาณนี้นะนี่ Innova ก็ตอบโจทย์นะครับผม เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง นะแล้วก็ที่ด้านหลังตัวรถครับจะมีสปอยเลอร์กับไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะ สัญญาณคลื่นรับวิทยุเนี่ยด้านบนจะเป็นตัวครีบฉลามแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะรถสภาพสวยมากนะเดิมทั้งคัน standard โรงงานหมดเลยไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย หลอดฮาโลเจนนะนี่ครับเป็นไฟท้ายเฉพาะของตัว Innova นี้เลย นี่จะเป็นสองโคมนะครับ แล้วก็โลโก้ Innova Crysta เนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมปี สองพันยี่สิบ ที่ว่าเป็นตัว Crysta Minor Change ทั้งคันนะครับผม นี่แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะด้านหลังมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็นี่ครับโลโก้ตัว สองจุดแปด เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู อ่าเมื่อเปิดท้ายขึ้นมานะครับนี่ตัวเบาะตัวตอนที่สามเนี่ยจะพับเก็บเหมือนพวก Fortuner เลยจะพับเก็บไว้ที่ด้านข้างนะครับ นะถ้ามีผู้โดยสารนั่งด้านหลังก็สามารถพับลงมาได้นะนั่งผู้อ่านั่งประมาณเพิ่มอีกได้ประมาณสองคนถึงสามคนได้เลยค่อนข้างกว้างอยู่นะครับสำหรับ Innova นะถ้าเราไม่มีผู้โดยสารด้านหลังก็จะเก็บสัมภาระเพิ่มเติมเก็บคงเก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยนี่ผมแพนให้ดูด้านหลัง นี่ครับกว้างมากนะ แล้วก็ตัวแอร์นะจะได้เป็นแอร์ราวสามตอนหมดเลย นี่นั่งยังไงก็ไม่ร้อนครับผม นี่ครับแล้วก็มีไฟสวยๆแบบนี้ตกแต่งนะแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยครับตรงกลางนี่ตอนที่สองเนี่ยคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิแอร์พัดลมแอร์เองได้เลยนะ แล้วก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้านะ ถ้าเป็นตัว G นะครับจะเป็นตัวเบาะสามอ่าเป็นแถวเดียวแบบนี้เลย ถ้าเป็นอย่างตัว V ตัวท็อปนะจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์เป็นแยกคู่นะครับ นี่แต่ว่าตัวนี้จะ นั่งได้จุกว่านะเพราะว่าตอนที่สองเนี่ยสามารถได้นั่งได้ถึงสามคนเลย เพราะถ้าอย่างเป็นตัว V เนี่ยจะนั่งได้สองคน นะแล้วก็ภายโดย โดยรอบตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยมากนะใครมองหาอยู่ นะอยากเข้ามาดูรถทดลองขับอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอยากดูรถจริงแนะนำว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม ผมอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบสี่ด้านในท้ายซอยนะ นี่นะ ประตูหลังเมื่อเปิดขึ้นมานะห้องผู้โดยสาร ตอนที่สองครับก็จะเจอกับเบาะผ้านี่คือลายตรงนี้จะเป็นลายตาม standard จากโรงงานหมดเลยนะครับผมรถไม่มีดัดแปลงมีที่วางแก้วด้านหลังทั้งสอง สองที่เลย นะครับแล้วก็ตัวแอร์นี่อย่างอย่างที่ผมบอกนะสามารถปรับอุณหภูมิแอร์เองได้เลยคนที่นั่งด้านหลัง นะครับเย็นสบายค่อนข้างกว้างนะอย่างที่ผมบอก แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเป็นที่วางแขนแล้วก็วางแก้วเพิ่มเติมด้วย ถ้าเราอยากวางแก้วเราก็กดตรงนี้ นี่ครับเห็นไหม สามารถสามารถวางแก้วได้ทั้งด้านหน้าตรงนั้นครับ สองแก้วแล้วก็ตรงนี้ได้อีกอย่างละสองแก้วนะได้สี่แก้วเลยนะไม่หกแน่นอนนี่ ผมส่องจากด้านหลังไปให้ดูคอนโซลด้านหน้านะ นี่ครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นสีดำ ตัดขอบสีเทาหน่อยนะนี่ดูหรูหรามากเลย นะครับเหมาะกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยประหยัดน้ำมัน อ่าผมพาชม ฝั่งคนขับกันบ้าง อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย อ่าเมื่อเปิดเข้ามานะตัวกระจกนะ กระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็เป็นกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วด้วย พับด้วยไฟฟ้าแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้านะตัวนี้ แล้วก็ภายในนะจะเป็นภายในสีดำอย่างที่ผมบอกเลยได้เป็นเบาะผ้าตาม standard โรงงาน ลายเป็นแบบนี้นะตั้งแต่โรงงานเลย แล้วก็ถ้าเป็นตัว G นะครับจะเป็นระบบกุญแจไขอยู่นะสำหรับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ นะครับแล้วก็ตัวมีตัวนี้นะตัว P ตัวนี้นะครับจะเป็น Park Sensor ด้านหลังอันนี้ก็คือเปิดการใช้งานทำงานอยู่นะถ้าเรามีถอยก็จะมีสัญญาณเตือนนะเราก็สามารถปิดได้นะครับ ไฟหน้าก็สามารถเป็นตั้งไฟหน้าเป็น อ่าแบบดิจิตอลได้ก็คือเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยตั้งตั้งไฟหน้าไฟไฟ อ่าสูงต่ำ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยจะมี multifunction ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับตัวนี้ สามารถแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยหน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ได้นะรับสายโทรศัพท์เลยได้เป็นจอของ Sony นะครับตัวนี้ ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลแล้วด้วย นี่นะปรับหมุนด้วยมือ สามารถตั้งออโต้ได้ แล้วก็ตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ นี่นะใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่อง สองจุดแปด นะนั่งจุคนเต็มรถเนี่ยก็กำลังเหลือๆนะสำหรับตัวนี้ อ่านี่ครับตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะนี่ผมให้ดู หัวนงหัวน็อตรอยความคมของตัวบอดี้ตัวรถได้เลยนะครับอยู่ครบทุกจุดนะ นี่ครับสติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดเลย นะ scuff plate ครับเพจตัวรถนี่ครับอยู่ชัดเจนเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ รถค่อนข้างสวยมากนะแล้วก็ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยเพราะเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนรับรถด้วยนะแล้วก็มีรับประกันตัวรถ เก้าสิบ วันนะครับผม แล้วก็มีประกันฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะหนึ่งปีลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รีบติดต่อมาขอรายละเอียดได้เลย นะใครไม่เคยดูรถหรือว่าไงเนี่ยเข้ามาดูรถได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ ด้านในท้ายซอยได้เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมพาชมรีวิวตัวรถของ Innova คันนี้นะรอบคันไปแล้วนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะ inbox ได้ที่ด้านล่างหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะผมแล้วก็คันนี้นะผมบอกเลยถ้าลูกค้ามีเครดิตอาชีพชัดเจนเนี่ยสามารถออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้นะทุกคันนะหรือว่าอยากดูรถจริงผมแนะนำว่าเข้าไปที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ ด้านในท้ายซอยเลยเพื่อมาทดลองขับและดูรายละเอียดตัวรถกันอีกทีได้นะครับผมวันนี้ยังไงเนี่ยสตาร์ทขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ